สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจจากเว็บไซต์ LinkedIn มาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับโพสต์ของชาวต่างชาติท่านหนึ่ง เขามีชื่อว่ามิเกลแองเจล ซึ่งเป็นผู้ทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามครับ คุณมิเกลได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์ของชาวเวียดนามรายหนึ่ง ซึ่งโพสต์ต้นฉบับนั้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ วี เอ็น Express International ครับ ชาวเวียดนามรายนี้ได้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยสถานที่ที่เขาไปเยือนได้แก่ภูเก็ต เชียงใหม่ เชียงราย และกรุงเทพมหานคร เขาได้เขียนบทความเปรียบเทียบระหว่างการท่องเที่ยวของเวียดนาม กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยในหลากหลายแง่มุมครับ ยกตัวอย่างเช่นความสะดวกสบาย ค่าใช้จ่าย การจราจร และการเดินทาง รวมถึงปรากฏการณ์ที่นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวประเทศไทยซ้ำ ในขณะที่นักท่องเที่ยวมักมาเวียดนามเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ชาวเวียดนามรายนี้ยังได้พูดถึงอัธยาศัยของคนไทย ที่ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นและน่าประทับใจ เขายังได้ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจ ว่าทำไมการท่องเที่ยวของเวียดนามถึงดูซบเซาเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเดียวกัน และที่สำคัญชาวเวียดนามท่านนี้ยังตั้งคำถามสำคัญ ว่าเวียดนามพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวหรือไม่ โดยคุณมิเกลนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อบทความนี้ไว้ว่า ในฐานะมืออาชีพทางด้านการท่องเที่ยวและการบริการ ที่มีประสบการณ์ทำงานและใช้ชีวิตในเวียดนาม ไทย ลาว และกัมพูชา เป็นเวลานานกว่า ยี่สิบห้า ปี เขาได้ชี้ให้เห็นประเด็นเปรียบเทียบที่น่าสนใจระหว่างสองประเทศชั้นนำนี้ เช่น วิสัยทัศน์ทางธุรกิจทั้งระยะสั้นและระยะยาว การจราจรที่มีเสียงดังเมื่อเทียบกับถนนที่เงียบสงบ ความเป็นมิตรเมื่อเทียบกับความคิดเชิงลบ หรือแม้กระทั่ง ราคาที่สูงเกินไปในระยะสั้น เมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่คงที่ในระยะยาว นอกจากนี้ยังมี ชื่อเสียงเชิงบวกเทียบกับผลตอบรับเชิงลบ และความแตกต่างระหว่าง ผู้ชมซ้ำกับนักท่องเที่ยวที่มาเวียดนามเพียงครั้งเดียว คุณมิเกลยังกล่าวอีกว่า การใช้ประเด็นเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ รวมถึงการปรับจุดอ่อนอย่างแท้จริง พร้อมทั้งการสังเกตว่าคู่แข่งนั้นทำอะไรถูกหรือผิด ซึ่งนี่เป็นเสาหลักที่สำคัญ ในการพัฒนาการท่องเที่ยวให้ก้าวหน้า แต่สิ่งสำคัญคือ การปรับปรุงโดยไม่สูญเสียอัตลักษณ์ของตัวเอง จากโพสต์ของคุณมิเกล ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมครับ ยกตัวอย่างความคิดเห็นแรก เขากล่าวว่า ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเวียดนามถึงถูกเปรียบเทียบกับประเทศไทยอยู่เสมอ หรือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องถูกเปรียบเทียบ และต้องถูกอ้างอิงอยู่ตลอด อีกทั้งยังตั้งคำถามว่า นี่เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรมหรือไม่ ระหว่างประเทศเอกราชที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคม และไม่เคยเป็นคอมมิวนิสต์กับประเทศคอมมิวนิสต์ มาที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในเวียดนาม เขาเล่าว่า เมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน ผมเดินทางมาเมืองไทยเป็นครั้งแรก และพักอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผมรู้สึกงุนงง ว่าทำไมประเทศไทยถึงก้าวหน้าไปไกลกว่าเวียดนามมากขนาดนี้ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดหวังเลย ถนนในประเทศไทยนั้นดี การจราจรก็มีวินัยมากกว่า อุทยานแห่งชาติได้รับการดูแลอย่างสะอาดสะอ้าน และในหัวหิน ยังมีการงดใช้ถุงพลาสติกบนชายหาดด้วย ในขณะที่เวียดนาม ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลที่จะต้องพัฒนา มาต่อกันที่ความคิดเห็นอีกมุมมองหนึ่งครับ ชาวต่างชาติอีกท่านได้แสดงความคิดเห็นว่า ประเทศไทยก็ไม่ได้ดีไปเสียทุกด้านหรอก ลองพูดถึงจุดที่เวียดนามทำได้ดีกว่าประเทศไทยบ้างสิ เช่น การหลอกลวงนักท่องเที่ยว อุบัติเหตุร้ายแรงบนท้องถนน การจราจรติดขัด หรือแม้กระทั่ง การค้าประเวณีและยาเสพติด ความเห็นนี้สะท้อนให้เห็นว่า การเปรียบเทียบระหว่างสองประเทศ ควรมองในแง่มุมที่หลากหลาย มาต่อกันที่อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ ได้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่า ในช่วง สามสิบ วันกว่าของผมที่เวียดนาม การหลอกลวงแบบไม่รู้จบ มันทำให้ผมรู้สึกโกรธมาก จนผมคิดว่า ผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว ในทางกลับกัน ประเทศไทยมีเรื่องราวในแง่ดีมากกว่า แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องความแออัด หรือมลภาวะสิ่งแวดล้อมบ้างก็ตาม และความคิดเห็นสุดท้ายที่น่าสนใจครับ เป็นมุมมองจากชาวเวียดนาม ที่เล่าถึงประสบการณ์การเดินทางในประเทศไทยว่า เมื่อผมข้ามถนนที่ประเทศไทย รถมักจะหยุดให้เราอย่างสุภาพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นเพิ่มเติมครับ ชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้แชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับการข้ามถนนในเวียดนามว่า แล้วการหยุดให้คนข้ามถนนบนทางม้าลาย เพื่อความปลอดภัยของคนเดินเท้า มันเป็นเรื่องที่ยากขนาดนั้นเลยหรือ ความคิดเห็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังของนักท่องเที่ยว ต่อการเคารพกฎจราจรในแต่ละประเทศ มาต่อที่ความคิดเห็นอีกท่านหนึ่งครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ได้กล่าวถึงคุณมิเกล โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า มิเกล คุณอธิบายได้ดีมาก ในคำแนะนำเรื่องการปรับปรุงและปรับตัว โดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ของตัวเอง นับเป็นคำชมที่ตอกย้ำถึงประเด็นสำคัญ ที่การท่องเที่ยวของแต่ละประเทศควรนำไปพิจารณา มาต่อกันที่ความคิดเห็นที่พูดถึงปัญหานักท่องเที่ยว ที่ไม่อยากกลับไปเวียดนามซ้ำอีกครั้งครับ ชาวต่างชาติท่านนี้กล่าวว่า เมื่อใดก็ตามที่ผมถามชาวตะวันตกว่า คุณจะกลับมาเยือนเวียดนามอีกครั้งหรือไม่ ผมมักจะได้รับคำตอบเดียวกันว่า คงไม่ เพราะที่เวียดนามมีขยะอยู่ทุกที่ และผมคิดว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องจัดการ ปัญหาด้านความสะอาด ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนให้ความสำคัญ มาต่อกันที่ความคิดเห็นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายครับ โดยเฉพาะเรื่องค่าวีซ่าในเวียดนาม ชาวต่างชาติท่านนี้กล่าวว่า ค่าวีซ่าท่องเที่ยวของเวียดนามนั้นแพงมาก ผมจ่ายไป หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐสำหรับวีซ่า สามสิบ วัน ซึ่งใช้เวลาถึง สาม วันทำการในการดำเนินการ นี่ถือเป็นการกีดกันครั้งใหญ่สำหรับการท่องเที่ยวในเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า แล้วคุณจะให้เอาเวียดนามไปเทียบกับเขมรลาวพม่าเหรอครับ จะไปเทียบกับมาเลเซียหรือสิงคโปร์ก็ไกลไปอีก เทียบกับไทยนี่แหละใกล้กันดี แถมมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมา คนเวียดนามรู้จักและมีแรงจูงใจให้แข่งขัน ส่วนเวียดนามจะแซงไทยได้ไหม ผมคิดว่าไม่มีหวังครับ เวียดนามตอนนี้ก็มีปัญหาเศรษฐกิจอยู่พอตัว แถมมีภัยความมั่นคงจากจีน ต้องเอางบส่วนใหญ่ไปใช้จ่ายกับกองทัพ เงินเฟ้อก็สูงขึ้นเรื่อยๆ อีกไม่นานฟองสบู่ของเวียดนามแตกแน่ๆ แถมชัยภูมิของเวียดนามก็ไม่ดี ดันอยู่ใกล้ไทยกับจีน บรรดานักลงทุน ถ้าจะมาลงทุนเอาแรงงานคุณภาพก็เลือกมาไทย ถ้าต้องการแรงงานราคาถูกก็เลือกไปจีนหรือเขมร เวียดนามดันออกมาแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆไม่สุดสักอย่าง ความคิดเห็นต่อมา เรื่องความเจริญของเมืองใหญ่ อย่าเพิ่งเอาฮานอย โฮจิมินห์ซิตี้หรือดานัง มาเทียบกับกรุงเทพเลยครับ แค่เทียบกับเชียงใหม่หรือชลบุรี ก็ยังด้อยกว่าเลย อีกความคิดเห็นหนึ่งกล่าวว่า ถ้าเทียบทั้งประเทศแล้ว ระบบโลจิสติก การขนส่ง ถนนหนทาง ยังเป็นรองไทยเยอะครับ ยิ่งจากทางเหนือลงมาทางใต้ ก็ยังลำบากมาก การคมนาคมที่ดีก็แค่ในเมืองสำคัญสำคัญเท่านั้น จากความคิดเห็นที่ผมรู้มา ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ อีกมุมมองที่น่าสนใจ ประเทศคอมมิวนิสต์ก็แบบนี้แหละครับ ขายฝันหลอกประชาชนในประเทศตัวเองไปวันๆ เพื่อป้องกันแรงต่อต้าน แต่คนไทยบางกลุ่ม กลับไปเพ้อฝันตามที่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม รวมถึงลาวด้วย ป่าวประกาศ นี่สิพิลึกจริง ๆ จากที่ผมไปเยี่ยมญาติทั้งลาวและเวียดนาม มันไม่มีอะไรเลยจริง ๆ ในเมืองพอดูดีหน่อย แต่ออกนอกเมืองไปนิดเดียว กลายเป็นคนละโลกกันเลย feel เดียวกับฟิลิปปินส์ มีอาชญากรรมขโมย โสเภณี มากกว่าไทยหลายเท่า การคอร์รัปชันก็หนักหนาสาหัส จนทำให้นักการเมืองไทยที่ว่าเลวนักเลวหนา กลายเป็นดูดีไปเลย อย่างน้อยยังมีผลงาน แต่ที่นั่นไม่มีผลงานอะไรเลย กินกันอย่างเดียว เราจะมาปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้ครับ ท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นว่า นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับเวียดนาม และดูเหมือนมันจะแย่ลงไปอีก ตั้งแต่สถานการณ์โควิด ผมเข้าใจเลยว่าทำไมชนชั้นกลางชาวเวียดนาม ถึงชอบเดินทางไปต่างประเทศ มากกว่าที่จะเที่ยวเวียดนามในวันหยุด แม้ว่าเวียดนามจะมีข้อเสนอมากมาย แต่ก็น่าเสียดาย ที่เรื่องของการหลอกลวงและการปั่นราคาสินค้า มันทำให้ผู้คน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่เคยกลับมาเที่ยวเวียดนามอีกเป็นครั้งที่สอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นได้ใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ